เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมเซิร์ฟเวอร์มิวประจำสัปดาห์มาแล้วทุกคนครับผมต้นเดือนตุลาคมนะฮะมาแล้วครับกับเดือนใหม่เซิร์ฟเวอร์รีวิวนะฮะเดือนตุลาคมขอให้ทุกคนนะครับผมเริ่มต้นเดือนใหม่ราบรื่นแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะครับมาฮะกับเซิร์ฟเวอร์รีวิวเกมนะครับวันนี้เราอยู่ใน MU-Sexy Origin นั่นเองเปิดใหม่นะฮะเซิร์ฟแรกวันที่สามตุลาคมครับทุกคนมีเอกลักษณ์นะครับผมเป็นภาพอุปกรณ์นะฮะเซ็กซี่นะครับแล้วก็รูปแบบอุปกรณ์ต่างๆเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเซิร์ฟนี้ของแจกฟรีมีอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็รายละเอียดเซิร์ฟเวอร์เป็นยังไงบ้างเขาบอกว่ามีกิจกรรมนะฮะไลฟ์แชร์แจกเพชร หนึ่งพัน ล้านนะครับผมสามารถไปแชร์โพสต์ได้ข้างล่างคลิปแฟนเพจตัวเกมนะครับผมแล้วก็แอดไลน์ได้ข้างล่างคลิปวิดีโอเมื่อกี้ผมกดใช้งานเหรียญข้าม quest ไปนะครับผม เหรียญข้าม quest ไม่เหมือนใครแล้วก็รูปภาพอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของเซิร์ฟเวอร์ MU-Sexy เองนั่นเองนะครับนี่ทุกคนดูจะมีอะไรเนี่ยเขาบอกว่าเป็นหีบประจุนะครับผมอะไรเนี่ยยกทรง <laughs> นี่ครับผมหีบประจุเกงในนะ <laughs> นี่คือเอกลักษณ์ในเซิร์ฟเวอร์นี้ดูครับผมยกทรงเกงในนะครับพวกนี้น่าจะเป็นไอเทมแรกแล้วก็เลื่อนขั้นอุปกรณ์สัตว์ขี่นะครับนี่แจกมาก็เยอะอยู่นะ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะผมอุปกรณ์ที่มีชื่อว่ายกทรงหนึ่งนะครับไอเทมแรกในคานิวอลนะแล้วก็จะมีพวกปีกระดับสิบสองแจกมาฟรีอุปกรณ์ขั้นสิบครับตัวนี้ออฟเจาะธาตุออฟสองนะฮะ lucky critical ด้วยแล้วก็จะมีสัตว์ขี่ออฟเจาะธาตุนะครับเอ่อออฟเขียวสี่ออฟนะครับแจกมามีพูดด้วยครับทุกคนพูดตัวนี้จะมีออฟเจาะธาตุแล้วก็จะมีออฟเขียว สองเปอร์เซ็นต์ นะครับเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยจะมีฟอนต์ตัวหนังสือเนี่ยเป็นฟอนต์เรียวเล็กนะครับเล็กมากๆเลยแล้วก็เพชรเด้งยืนออนไลน์เนี่ยหนึ่งนาทีได้รับไปเลย สี่แสนห้าหมื่น เพชรนะครับถือว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่แบบแจกหนักพอสมควรเลยเซิร์ฟเวอร์สไตล์นี้นะครับแล้วก็จะมีพวกชุดนะครับปีกอาวุธแฟชั่นที่จะแจกมาให้เราฟรีครั้งแรกด้วยส่วนใครอยากจะได้ของกิจกรรมนะฮะโพสต์แชร์เพจรับ gift code สามารถติดตามได้ข้างล่างคลิปวิดีโอนะครับนอกเหนือจากนั้นจะเป็นของแฟชั่นแล้วก็ของอัปเกรดอันนี้ผลไม้ทุกคนดู ผลไม้เป็นรูปมะม่วงโอ้โหที่แจกมา สามสิบ ชิ้นหนึ่ง หนึ่งลูกนะครับเมื่อกดใช้งานรับไปเลย ห้าร้อย แต้ม status นะอันนี้เป็นรูปอะไรเนี่ยเหมือนบลูเบอร์รี่เลยนะครับผมก็กดใช้งานได้พวกนี้นะครับอันนี้อะไรเหมือนหอยอ่ะ <laughs> อันนี้เป็นองุ่นนะครับผมนี่คือรูปแบบที่เขาทำขึ้นมาที่แตกต่างแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองอันนี้แฟชั่นสัตว์ขี่ครับทุกคนว้ามีแฟชั่นสัตว์ขี่แจกมาด้วยของฝุ่นฟื้นสตินะครับผมก็มีประมาณนี้สำหรับของจัดแจกฟรีครั้งแรกในเซิร์ฟเวอร์อุปกรณ์แรกเริ่มต้นลืมไปเลยนะครับแจกมาในระดับขั้น สิบสามนะครับไม่ได้ตีบวกให้เราแต่แจกอาวุธทูตสวรรค์มาให้เป็นออฟ สองเปอร์เซ็นต์ lucky critical ให้เรานั่นเองเย็ดแค่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าของในคาเขาแจกอะไรเพิ่มเติมมาให้เราอีกนะครับโอ้นี่ไงแจกปีกมาโอ้โหแจกมาสามสิบเอ็ดชิ้นแน่ทุกโอ้โหเยอะมากเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ปีกนะครับแล้วก็ สามสิบเอ็ด ชิ้นเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นปีกที่อัปเกรดได้ถึงบวกสิบแน่นอนนะครับเดี๋ยวลองกดใช้งานดูนะอันนี้เป็นกล่องสำหรับเอ่อเลื่อนขั้นอุปกรณ์แจกมาเยอะนะเนี่ยแปดชิ้นเลยก็หนึ่งชิ้นเนี่ยเปิดมาเนี่ยเป็นกล่องนะครับผมหนึ่ง แปดกล่องนะครับเมื่อเปิดมาก็จะได้รับ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชิ้นโอ้นี่แจกมาหนักมากนะครับเป็นรูปผีนะเมื่อเปิดออกมาก็จะเป็นพวกยกทรงกางเกงในอะไรก็แล้วแต่ที่เซิร์ฟเวอร์นะครับผมทำขึ้นมานั่นเองโหเก๋ดีอ่ะแล้วก็ดูเป็นเอกลักษณ์ที่แบบออกแนวหื่นๆหน่อยนะครับผมโอ้โห อ่ะนี่คือของจะแจกฟรีครั้งแรกในเซิร์ฟเวอร์นี้เรียกได้ว่าแปลกแล้วก็แจกหนักกันเลยทีเดียวนะครับส่วนลูกเล่นรายละเอียดกิจกรรมในคาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับผม choice ที่สองนะฮะกิจกรรมในคาคือเทศกาลออนไลน์ทุกวันคือ login นั่นเองเอ้าอะไรเนี่ยถุงยางนะครับแจกมา ห้าพัน ดูลิกนะฮะโอ้โห แล้วก็จะมีมุกข้ามประสบการณ์ล้ำค่านะครับอ๋อนี่มุกข้ามประสบการณ์กดใช้งานจะได้รับ อี เอ็กซ์ พี นะครับแล้วก็จะเป็นพวกยกทรงนะไอเทมเลื่อนขั้นอัปเกรดอุปกรณ์นี่อะไรอ่ะเป็นเพชรนะครับเพชรนี่ก็จะเป็นรูปเพชรแบบไม่เหมือนเซิร์ฟไหนนะนะครับผมเป็นรูปเพชรนะครับก็กดรับได้ตัวนี้เป็นน่าจะเป็น login นะครับ login รายวันนะครับต่อไปเป็นสนับสนุนเซิร์ฟนะฮะน่าจะเป็นราชาเติมป่ะได้รับปีกใหม่ครับนี่ปีกเซ็กซี่หนึ่งเก้าหกนะครับแล้วก็จะมีพวกกล่องนะฮะเลื่อนขั้นอุปกรณ์แจกมาสองร้อยเลยนะใครที่ติดราชาเติมเงินได้รับเป็นชุดอัปเกรดใหม่ด้วย People นะฮะตัวนี้เซ็กซี่นะครับแล้วก็จะมีอาวุธอัปเกรดใหม่ล่าสุดนะฮะมิวเซ็กซี่แปดนะครับจะมีพวกสัตว์ขี่นะครับผมฟินิกทามินตัวโหดที่สุดออฟเจาะธาตุความเร็วในการเคลื่อนที่แปดสิบห้า ออฟดูดซับเสียหายตามธรรมชาติแล้วก็เสียหายตามธรรมชาติด้วยดูดทั้งดูดทั้งเสียหายแทงทะลวงด้วยนะทุกคนนะเสียหายที่ดีเข้าเงามืดนะครับตัวนี้คือสัตว์ขี่ฟินิกทมินนะครับผมพิเศษราชาเติมเงินใครที่ติด top นะครับผมสนับสนุนเซิร์ฟเวอร์ที่เขาเขียนขึ้นมาก็จะได้รับของที่แบบ rare โหดที่สุดในเซิร์ฟนี้ไปอันนี้อะไรหรอหีบสุ่มแฟชั่น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นรูปกล่องปืนนะครับอันนี้ก็จะเป็นเฮ้ยอะไรเนี่ยหีบสุ่มแฟชั่นรวม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นรูปใจเย็นวัยรุ่นนะครับผมไม่รู้ว่าใครนะฮะใจเย็นวัยรุ่นนะครับนี่รูปก็เห็นชัดอยู่ทุกคนน่าจะรู้ว่าใครนะครับผมข้างล่างก็จะเป็นอะไรเนี่ยพวกใจดำคืออะไรเอ่ย <laughs> น่าจะเป็นราชาสายฟรีนะครับ ใช้คำว่าพวกใจดำนะฮะก็จะเป็นพูดนะครับราชาสายฟรีเนี่ยจะได้พูดเอ่อที่ drop ลงมานะครับผมได้เป็นพูดนะทุกคนแล้วก็จะเป็นพวกแฟชั่นสัตว์ขี่ชุดแฟร์แล้วก็จะเป็นของสำหรับเลื่อนขั้นหนึ่งร้อยราชาเติมได้รับสองร้อยนั่นเองนะครับต่อไปเป็นเติมเงินหนึ่งครั้งนะฮะโปรเติมครั้งเดียวนะครับได้รับเป็นกล่องเลื่อนขั้นนะครับผมซะส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นอุปกรณ์สัตว์ขี่ครับตัวนี้เป็นระดับขั้นสามสิบ off ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ lucky critical บวกยี่สิบไล่ล่าแปดสิบให้เราด้วยนะครับต่อไปเป็นโปรโมชั่นเติมเงินรายวันนะฮะได้รับเป็นไอเทมนะครับผมหีบสุ่มแฟชั่นรวม ห้าเปอร์เซ็นต์ หีบสุ่มแฟชั่นรวม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะมีรอยเท้าแฟชั่นสัตว์ขี่ปีกนะครับเป็นไอเทมสาวน้อยราชานะครับผมไอเทมแลกเปลี่ยนนะครับหาได้จากการเติมเงินเท่านั้นนะครับนี่เป็นเอกลักษณ์ในเซิร์ฟเวอร์นี้แล้วก็จะเป็นเพชรด้วยนะครับต่อไปก็จะเป็นสะสมเติมเงินนะฮะโปรโมชั่นเติมเงินสะสมนะครับนี่ไง <laughs> กล่องรวมเซตนักอัญเชิญเปิดใช้งานจะได้รับอุปกรณ์ขั้น สามสิบ off ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ๋ออุปกรณ์ สามสิบ เซตทูนะฮะแล้วก็จะเป็นเครื่องประดับเซตทูนั่นเองเซตถ้วยนะครับมีอาวุธแฟชั่นมีเพชรแจกเข้ามามีพวกชุดแฟชั่นนะครับล่างสุดก็จะเป็นเกี่ยวกับของเลื่อนขั้นแรกกิจกรรมมียันด้วยนะฮะตัวนี้ขั้นหนึ่งร้อยนะครับโว้วมี off ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมีเกี่ยวกับเอ่อ off ธาตุต่างๆพลังป้องกันโหดมากอ่ะ off ธาตุโคตรเยอะเลย เอส พี บวกมา สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะหลบเหลความเสียต่างๆนี่คือเซตโปรเติมสะสมนะฮะสุดแถวล่างนะครับได้รับไปเลยนี่อะไรอ่ะ หีบสัตว์ขี่นะครับอ๋อเป็นหีบสัตว์ขี่ด้วยเหรอแจกมานะครับผมเปิดมาจะได้รับเป็นสัตว์ขี่เซตที่สองนะฮะสัตว์ขี่พิเศษ off ห้านะครับผมนี่คือรายละเอียดโปรโมชั่นเติมเงินสะสมถือว่าแจกมาเยอะมากเลยทุกคนฮะต่อไปก็จะเป็นเติมเงินสะสมหกวันนะครับต่อวันเติมทุกวันเนอะก็จะได้รับเป็นเพชรของเลื่อนขั้นนะครับอันล่างสุดก็จะเป็นเครื่องประดับ เอส พี บวก สองเปอร์เซ็นต์ พิเศษนะครับข้างล่างก็จะเป็นแต้มเติมเงินสามารถนำมาแลกเป็นเครื่องประดับแลกเป็นไอเทมมุกข้ามประสบการณ์แลกเป็นไอเทมใบแต้มเติมเงินน่าจะเป็นไอเทมแรกนะฮะของแฟชั่นนะครับต่อมาก็จะเป็นปีกเติมหนึ่งเขียนกำกับอย่างชัดเจนว่าเฮ้ยนี่ของเติมนะเออต้องเติมเท่านั้นถึงจะได้ปีกนี้ไปใช้งานเท่ๆนะครับปีกแฟชั่นข้างล่างโอ้โหเยอะมากเลยเรามาเลือกแลกได้เลยนะครับมีหลากหลายนะครับแล้วก็มี choice ที่สองด้วยปีกเติมนะฮะอันที่สองนะครับผมสุ่มได้รับเป็นพวกปีกแฟชั่นเช่นกันนะครับกูเยอะมากอะ่ะคือแบบเติมเนี่ยเอามาแลกของแบบตาลายแน่เลยนะครับเยอะมากๆเลยนะกิจกรรมเติมครับข้างล่างก็จะเป็นเกี่ยวกับกิจกรรมนะฮะทุกคนครับชุดแฟชั่นเติมเงินนะครับผมมีชุดแฟชั่นเกี่ยวกับเติมเงินชุดแฟชั่นอัปเกรดใหม่ๆเซิร์ฟเวอร์นี้เป็น patch ใหม่เนอะทุกคนก็จะมีพวกของอัปเกรดตัวใหม่ๆด้วยอาวุธแฟชั่นเติมก็มีเช่นกันนะให้เรามาเลือกแลกได้เลยนะครับมีสัตว์ขี่แฟชั่นเติมเงินมาแลกได้เลยแล้วก็จะมีรอยเท้าเติมเงินนะให้เรามาเลือกแลกนะผมใส่ใช้งานเท่ๆได้เลยนั่นเองนะครับรอยเท้าเยอะนะเนี่ยโอ้โหแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นอของแลกสำหรับสายเติมเงินนะเอาสัตว์ขี่มาแลกเป็นการ์ดนะครับผมที่มีชื่อว่าสาวน้อยราชาได้นั่นเองนะครับข้างล่างเป็นแลกสัตว์ขี่ทั่วไปนะครับสายฟาร์มแลกได้นะครับผมแล้วก็จะมีสัตว์ขี่แบบพิเศษนะครับแล้วก็จะมีสัตว์ขี่เติมเงินนะฮะที่โหดมากขึ้นแล้วก็จะมีพูดด้วยสามแบบเหมือนกันนะครับผมให้เราเลือกแลกได้นะครับต่อไปเป็นพวกพูดใจดำนะครับอันนี้คืออะไรเอ่ยสายฟรีแลกแน่ๆเลยข้างล่างก็จะเป็นเกี่ยวกับกิจกรรมนะฮะยันนะครับสายฟรีสายฟาร์มนะครับให้เราเลือกแลกได้นะครับผมมีระดับขั้นหนึ่งร้อยมีพิเศษส่วนพิเศษเนี่ยเดี๋ยวผมจะดูว่ามี option อะไรเอ่ยผมว่าน่าจะเป็น off ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละนะครับใช่ไหมเอ่ยอ่าใช่จริงๆด้วยแล้วก็จะมี เอส พี บวกมา สามเปอร์เซ็นต์ นะครับข้างล่างก็จะเป็นแลกของพวกใจดำนะครับ น่าจะเป็นของที่แบบพูดเอามาแลกได้เป็นการ์ดนะครับ แล้วก็เป็นเพชรวิไอตัวนี้เนี่ย เราเก็บมาแลกได้นี่หว่า เป็นพูดเนี่ยมาแลกเป็นพองราชานะครับ ไอเทมแลกได้นะครับ ปีกพวกใจดำหนึ่งนะครับน่าจะเป็นของฟาร์มเนอะเอามาแลกได้นะครับผมนี่ใช่แล้วนะครับ ของฟาร์มมาทุกคนครับเขา ปีกพวกใจดำนะครับมาแลกได้เลยนะครับ ข้างล่างก็จะเป็น choice ที่สองนะครับ ปีกพวกใจดำที่สองก็คือเป็นกิจกรรมแลกปีกนั่นเอง ซึ่งมีมากกว่าเติมด้วยนะ มีสาม choice เนี่ยปีกแฟชั่นนะครับ แล้วก็จะมีชุดฟาร์ม ชุดพวกใจดำนะครับ ผมให้เราเลือกแลกได้ แล้วก็จะมีอาวุธด้วยนะครับ แสดงว่าเขากำกับระหว่างสายฟรีแล้วก็สายเติมในแยกกันเนอะก็ทำให้เรานี่อยู่ได้แน่นอนสายฟรีกับสายฟาร์มผมว่าในเซิร์ฟนี้น่าจะอยู่ได้นะครับ เพราะว่าเขามีให้แลกสองอย่างนะครับเนี่ยสัตว์ขี่แฟชั่นสัตว์ขี่รอยเท้าก็มีด้วยนะครับ สายฟาร์มก็เลือกแลกได้นะครับ แต่ว่า มันจะแตกต่างแค่บางชนิดเท่านั้นเองนะครับนี่แล้วก็คุณสมบัตินะครับนี่ก็จะมีรอยเท้าเลือกแลกได้เลยนะครับโดยใช้เป็นถุงดูลิกนะครับถุงยาง <laughs> แลกได้นะครับ ประดับพวกใจดำนะครับ เครื่องประดับนะตัวนี้เราก็แลกได้นะครับผมของแลกก็เยอะพอสมควรแต่น่าจะฟาร์มจากบอส monster ได้เยอะพอสมควรนั่นเองนะครับนี่คือรายละเอียดทั้งหมดในเซิร์ฟเวอร์มิวนะครับผม Sexzy นะฮะใครที่สนใจในเซิร์ฟเวอร์แนวนี้จัดแจกหนักแหวกแนวนะครับกิจกรรมที่แปลกไม่เหมือนใครด้วยเอกลักษณ์ของ MU-Sexy ด้วยรูปโปรไฟล์แล้วก็ลูกเล่นที่แตกต่างนะครับซึ่งเซิร์ฟเนี้ยเป็นเซิร์ฟเวอร์แนวจัดแจกหนักนะครับของแจกเยอะกิจกรรมมากมายเปิดวันที่ สาม ตุลาคมนี้นะฮะเซิร์ฟแรกเปิดใหม่นะครับผมใครสนใจลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปวิดีโอของในเซิร์ฟเวอร์นี้ drop monster เนี่ยผมเดาเลยว่าเยอะแน่นอนนะครับเพราะว่าดูจากกิจกรรมแล้วก็จำนวนไอเทมแรกแล้วเนี่ยผมน่าจะประเมินได้ใช่จริงๆแล้วครับมีบอสกิจกรรมรอบเมืองประมาณนั้นฮะสำหรับคลิปรีวิวเกมประจำสัปดาห์นะฮะท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปรีวิวเกมจากผมด้วยสำหรับวันนี้นะฮะลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกมคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ